สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้ครับ ผมมีข้อสรุปล่าสุดนะครับ เป็นความชัดเจนที่สุดแล้วนะครับสำหรับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เมื่อวานนี้มีการประชุมนะครับ คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติครับ ได้ข้อสรุปที่เป็นที่ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแบ่งเป็น สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับรอบนาปลังนะครับที่มันผ่านพ้นกันมาแล้วในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นการจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ครับ เมื่อวานนี้มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการกำหนดนะครับระยะเวลาในการโอนเงินแล้วครับ เกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนาปลังเนี่ยจะทยอยได้รับเงินนะครับภายในเดือนหน้าก็คือเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่เพาะปลูกข้าวนาปลังได้มีการลงทะเบียนไว้ ก็เตรียมรับเงินเข้าบัญชีธนาคารของธกสได้เลยนะครับในเดือนหน้าเดือนกันยายนนี้ครับในส่วนของข้าวนาปีครับก็มีความชัดเจนเช่นเดียวกันครับแล้วก็ต้องขอแจ้งนะครับเราต้องลืมข่าวต่างๆก่อนหน้านี้ไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าข้าวนาปีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลานะครับสำหรับมติล่าสุดนะครับข้าวนาปีเนี่ยจะจ่ายเท่ากับนาปลังนะครับก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันฟังดีๆนะครับสำหรับนาปีนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะจ่ายในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่เช่นเดียวกันจำง่ายๆก็คือว่าจ่ายนาปลังกับนาปีเนี่ยเท่ากันเลยนะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวนะครับว่าจะจ่าย หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ต้องจำใหม่แล้วนะครับว่าข้าวนาปีจะเหลือแค่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนนาปลังนะครับซึ่งระยะเวลาในการจ่ายสำหรับข้าวนาปีนั้นอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันอีกครั้งนึงนะครับแต่ที่แน่ๆสำหรับนาปลังนะครับกำหนดการออกเรียบร้อยแล้วก็คือเงินเข้าภายในเดือนหน้าเดือนกันยายนนะครับสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้นะครับก็มีเรื่องสำคัญนะครับออกมาอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยมีการจ่ายทั้งนาปลังแล้วก็นาปีนะครับในปีต่อๆไปครับคณะกรรมการมีมตินะครับว่าจะไม่จ่ายนะครับนาปลังแล้วนะครับจะจ่ายเฉพาะนาปีอย่างเดียวถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะครับฉะนั้นแล้วในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยถ้าหากว่าจะยังมีการจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะจ่ายเฉพาะนาปีแล้วนะครับสำหรับปีนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนื่องจากว่าภาวะราคาข้าวนะครับตกต่ำมากจึงมีการจ่ายทั้งนาปลังแล้วก็นาปีนะครับสำหรับขั้นตอนจากนี้ไปนะครับมติคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับแล้วครม.ก็จะอนุมัติให้ทันนะครับกำหนดการในการจ่ายในเดือนหน้าต่อไปนะครับสรุปอีกครั้งนึงนะครับสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบนาปลังนะครับมีการอนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วโดยเป็นการจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่นะครับจะมีการโอนเงินภายในเดือนหน้าเดือนกันยายนนี้ ส่วนนาปีครับมีการปรับอัตราใหม่นะครับข่าวก่อนหน้านี้จะเป็นไร่ละเท่าไหร่ก็ตามนะครับข้าวนาปีตอนนี้จะเท่ากับนาปลังเลยนะครับก็คือไร่ละ พัน บาทไม่เกินสิบไร่เช่นเดียวกันส่วนกำหนดการในการจ่ายเงินไร่ละ พัน บาทของนาปีก็ต้องมารอติดตามกำหนดการอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เกษตรกรก็อยู่ในระหว่างการเพาะปลูกข้าวนาปีนะครับและข่าวที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าในปีต่อๆไปครับจะจ่ายแค่ปีละหนึ่งครั้งก็คือนาปีเท่านั้นจะไม่จ่ายนาปลังอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับที่มีการจ่ายทั้งนาปลังแล้วก็นาปีเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจโลกทำให้ราคาข้าวตกต่ำกว่าปกตินะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ